วันนี้ก็จะมาเตรียมอะไร อันนี้น้ำหนึ่งน้ำสอง ที่คายนะคะ คงรู้กันแล้วใช่ไหม นะคะ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลย เจ้าบูมบริสโตนะคะ เป็นของเจลลี่บีนะ เราเคยซื้อแต่แฮร์รี่พอตเตอร์นะ แต่คำนี้แม่เรา นะ รับ แต่ครั้งนี้เราเป็นแม่เราเป็นคนซื้อให้แบบได้ยินเสียงไหม นะ ขีดน้อยนะคะ อุปกรณ์ครบแล้วนะ แป๊บนึงนะ เป็นหวัดโอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ใช้คัตเตอร์นะคะ แกะ แล้วแต่เลยใครจะใช้อะไร แต่เราใช้คัตเตอร์โอ้ช ระวังโดนของนะ เกือบโดนอ่ะ เดี๋ยว อุ๊ยโดนแล้วอ่ะ โอ้โห มันเจ๋งสุดๆไปเลย กล่องเอาสมัยเอียมเรียบร้อยเลย แกะได้แล้วนะ ว้าย แบบเขาใส่แบบเป็นนี้ให้เลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแบบโอ้ยเท่อะ แต่ มีหลายรสมากเลย มีตัวนี้ให้เราด้วยนะ แต่เอาอ่านไม่ออกนะคะ ก็จะมีทุตตี้ฟุตตี้เลมไลม์ ไข่เน่า อะไร พวกหมาหรือเปล่า อาหารหมา อ่านไม่ออกอะ ต้องมีอ่ะ ที่เราไปดูของพี่ฝ้ายก็ต้องมีแบบ ผ้าอ้อมเด็กอะไรอย่างนี้นะ แต่เราอ่านไม่ออก โอเค เดี๋ยวเราจะมายิงกัน เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมที่คลายนะคะ กินน้ำก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะคะ ลูกศรชี้ไปทางนี้นะ เดี๋ยวทับไป ฮะ ได้รถนี้ค่ะ รถอะไร รถนี้ นี่นะนี่ รถสีนี้เลยนี่ เท่นี้ รถอะไรอะ เราไม่แน่ใจอาหารหมาหรืออะไร มันมีอาหารหมากับไอ้นี่อ่ะ เห็นไหม มีอาหารหมาแล้วก็อะไรไม่รู้ โอ้โห ไม่อยากแล้วอ่ะ ไม่อยากกินแล้วอ่ะ นี่นะ มีเยอะมากๆเลยอ่ะ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าเจลลี่บี กล้องไม่โฟกัสเลย โอเค กินไปเลย อืม อาหารหมา โอ้ยเสียว ไม่มีรสไหนที่อร่อยอร่อยเลย ไม่อยากกินแล้ว หนึ่ง มีกี่ชิ้น เดี๋ยวเราขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด หกสิบ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสิบ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด หนึ่งร้อย มีหนึ่งร้อยชิ้นนะคะ เยอะมากๆเลยอะ แต่มีแค่ไม่กี่รสเอง คือแบบเราทำไมซวยจังเลยได้อ้วกหมา ไม่ขอกินแล้วนะ จะอ้วกอ่ะ คือแบบมันเป็นยังไงไม่รู้ ใส่ทางไหนอะไม่รู้อะ ทางนี้ละมั้ง เราไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้อ้วกหมา อาหารหมาคือแบบกลิ่นมันเป็น แบบ ดมก็รู้แล้วนะว่าเป็นแบบ อาหารหมา เอ่อ เดี๋ยว ใช่รสนี้ไหม เดี๋ยว มันไม่มีรสไหนที่อร่อยเลย ไม่อยากกินแล้วพอแล้วนะคะ จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย